อันนี้ทะเลสาบอันนี้มีเนื้อพื้นที่เนี่ย หกจุดสาม ตารางกิโลเมตร ไม่ใหญ่นะครับ แต่อยู่ที่เมืองจีนขึ้นชื่อมาก บ่อน้ำเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย อยู่ที่เมืองจีนมีบ่อน้ำอย่างเนี้ย สามพันหกร้อย กว่าแห่ง แต่ซีหูอันนี้นำ number one เลยครับ ตรงนี้ซ้ายมือนี้ภูเขาลูกนี้เกิดเป็นธรรมชาติเลยครับ ถ้าดูจากที่ข้างบนลงมาเนี่ยเหมือนเป็นอะไรเงินโบราณของจีนครับอันหนึ่ง คนที่ชอบภูเขาลูกนี้มากมากสุดในประวัติศาสตร์ของจีน ไม่ใช่เฉียนหลง ไม่ใช่คางซี คางซีกับเฉียนหลงเนี่ยเคยเสด็จมาที่นี่คนละหกรอบนะครับ แต่คนที่ชอบภูเขาลูกนี้มากสุดก็คือ ท่านเหมาเจ๋อตง ท่านของเหมาเนี่ยครับชีวิตของท่านเนี่ยแปดสิบสามปี งานของท่านก็คือจงนั้นหายนะ ทุกคืนเนี่ยที่นอนเนี่ยใต้เตียงต้องเอากระมังน้ำเข้าไปสักถาดหนึ่ง มานอนที่นี่ครับดีตรงไหนครับ ไม่ต้องใช้น้ำเข้าไปบางถาด นอนในที่บนน้ำเลยครับ ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นบ่อน้ำที่งดงาม ก็มาทานที่นี่นะ แม้กระทั่งโต๊ะหนึ่งเนี่ยห้าพันหยวนสำหรับเราก็จิบจอยแล้ว แต่ว่าเราอยากกินบุฟเฟ่ต์กันนั่นเอง เฮ้ยวันนี้งบกระเป๋าเราเลยไม่มา เดี๋ยวงวดหน้ามานะงวดหน้ามาเราค่อยว่ากันแล้วกัน เรามาดูบ้านที่ถัดมาเนี่ยตอนนี้มีซุ้มซุ้มซุ้มประตูนะเอ้ไก่ขอทานอ้าวยังค้างอยู่เหรอเอาตอนเช้าก็เห็นหลับอยู่ไม่ใช่เหรอตั้งใจฟังนะนี่นะ
อันนี้บ้านใครนี่บ้านใครเนี่ย
อ๋อ ตั้งใจฟังอยู่เลยนะอืมยังจำไก่ขอทานได้อยู่ซุ้มประตูอันนี้เข้าไปนี่ครับทำไมทุกท่านจำไม่ดีนะมาเที่ยวเมืองจีนเนี่ยถ้าตรงในหมู่บ้านไหนก็ตามหรือว่าบ้านของใครก็ข้างหน้ามีซุ้มประตูอันนี้ต้องเป็นบ้านของฮ่องเต้เคยสั่งหรือว่าเสด็จมาถึงบ้านอันนี้ครับ ตอนแรกเป็นหอพักต้องเป็นห้องพักของดร.ซุนยัตเซน
อ่า
ดร.ซุนยัตเซนของจีนก็จะเป็นบิดาแห่งชาติของจีน มาแล้วดร.ซุนยัตเซนเสียชีวิตเหมาเจ๋อตงมาพักที่นี่แหละครับห้าสิบสามรอบหน้าหนาวท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปักกิ่งนะมาอยู่ที่หางโจวอย่างเดียว ที่ท่านชอบหางหางที่หางโจวเนี่ยครับเหตุผลนอกจากว่าทำเลที่นี่ดีแล้วเหมาะสมกับที่อะไรเขาที่เป็นอะไรธาตุไม้ของเขาคนจีนไปราศีของเขาเนี่ยชีวิตของท่านเหมาเจ๋อตงนี้ชอบสิ่งของอยู่สี่อย่างครับทุกท่านลองทายดูว่าของอะไรมั่งนะครับท่านเหมาเจ๋อตงในชีวิตของท่านชอบสิ่งของสี่อย่างต้องกินทุกวันเลยครับขาดไม่ได้เลยครับโอ้โหเก่งมากเลยครับอืมหมูที่เรากินอันนั้นใช่เลยครับบุหรี่บุหรี่ที่มีปัจจุบันนี้เป็นซองสีแดงๆนั้นมีจักรวรรดิเพนเหมือนพิมพ์ลงไปนั้นนะเขาไปจงฝานะวันหนึ่งต้องกี่ซองครับห้าซองบางท่านบอกว่าโอ้โหอย่างนั้นคงไม่เหลือเลยครับแต่ท่านในอายุเนี่ยแปดสิบสามปีนะถึงจะเสียชีวิตเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติศาสตร์ของเขาให้ฟังแล้วนี่ครับสิ่งของที่สามที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้าเมาตาย